มันใหญ่มาก หุย เชี่ย น้ำเด้งผีเสื้อบินมา วนตัวผมนะพี่ๆนะตอนผมมาถึงตอไม้นี้ แปลกมากๆนะพี่ มันใหญ่มากพี่ซี มันใหญ่จริงๆนะ คือตั้งแต่เนี่ย ปลายเนี่ยยาวไปถึงนู่นเลยต้นดิ กว้างมาก ทางนี้หรือเปล่า ผมก็ไม่เคยทาพี่พี่ สวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ลุงป้าน้าอาทุกท่านด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยพี่พี่ครับ วันนี้ผมแฝดเล็ก จะพาพี่พี่ทุกคนนะมาลุ้นโชคกันทุกคนนะผมไม่รู้ว่าแต่ละคนนั้นจะโชคดีหรือโชคร้ายหรือจะได้ทำไมได้อันนี้แล้วก็ เราไม่ว่ากันนะพี่พี่นะก็ถือว่าเป็นความสนุกสนานในการเล่นเรื่องเสี่ยงโชคเสี่ยงโชคกันพี่พี่นะ ผม จะพาพี่ทุกคนนะมาที่ตอไม้ตอหนึ่งพี่ที่แฝดใหญ่เคยมาแล้วนะ ผมจะกลับมาดูว่า อ่าตามที่ พี เอฟ ซี คอมเมนต์มาเยอะมากนะว่าให้เอาแป้ง มาทาที่ตอไม้ตอนนี้นะและวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดใช่ไหม พรุ่งนี้เป็นวันที่อ่า จะประกาศโชคครับพี่นะตอนบ่ายๆจะประกาศโชคพี่ทุกคนคงรู้ดีนะเรื่องนี้สายมูนะ ผมจะ นำแป้งนี่พี่ๆนะ แป้ง มาโปะมาทาที่ไม้ แล้วมาดูกันว่าจะเจอเป็นตัวเลขอะไรหรือเปล่าพี่ผมไม่แนะนำให้ทุกคน อ่าเล่นเยอะนะพี่นะเอาแค่พอเหมาะพอควรสนุกสนานกันไปพี่ ผมคิดได้พอดีว่าจะสิ้นเดือนแล้วทุกคนนะพรุ่งนี้วันที่หนึ่งแล้วก็เลยทำการนำแป้งมาเพื่อจะมาโปะที่ตอไม้ตอนนี้ น่าจะเป็นตอตะเคียนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจพี่นะเดี๋ยวจะเดินเข้าไป แล้วก็จะ อ่าเหมือนกับพี่ๆครับโดนน้ำซัดมานะ น้ำช่วงที่น้ำไหลหนักอ่ะมันซัดมานะ ซัดมาที่ฝั่งติดอยู่ที่ฝั่งพี่ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะเดินไปที่ตอไม้กันแล้วแล้วก็มาลุ้นกันว่าเราจะได้เลขอะไรหรือเปล่านะแล้วก็เดี๋ยวกราบขอขมาด้วยเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามีเจ้าที่หรือว่ามีคนดูแลอยู่หรือเปล่านะพี่นะโอเคทุกคนขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ผมด้วยใครโชคดีขอให้ได้โชค โชคโชคของเจ้าแม่นี่ไปนะพี่นะก็ผมก็จะเล่นเหมือนกันนะแต่เล่นไม่เยอะหรอกเล่นแค่แบบสนุกสนานพี่ขำๆกันไปนะไม่ซีเรียสไม่ว่ากันไม่ถูกไม่ว่ากันนะพี่นะผมโปรดเข้าใจด้วยว่าผมแค่ทำแบบ ไม่ได้ว่าจริงจังจนถึงว่าจะต้องถูกทุกคนไม่ใช่นะทุกคนนะไปทุกคน เดินทางไปที่ตอไม้ตะเคียนกันทุกคนนะ let's go ฟ้ามืดมาแล้วพี่นะ ตอนนี้ฟ้ามืดมาแล้วไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่าแต่ผมว่าไม่น่าเหลือนะดูดิ ฟ้าครึ้มเลยทุกคนนะที่นี่ก็อยู่ไม่ไกลจาก ชุมชนหรือหมู่บ้านผมเลยพี่เดี๋ยวผมจะพาพี่ทุกคน ไปดูกันว่าวันนี้ผมจะจะได้เลขหรือว่าโชคเลยหรือเปล่าครั้งแรกนะพี่พี่นะผมไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลยครั้งแรกในชีวิต ฝนตกเหรอ พี่ไปก่อนพี่ ขอพับขากางเกงพี่นะ
ครั้งแรกในชีวิตนะในการ ทำอะไรแบบนี้นะผมไม่เคยทำมาก่อนเลยนะ เดี๋ยวขากางเกงจะเปียกน้ำมาทุกคนนะ ไปทุกคน
ก็แอบเสียวๆนะพี่นะแอบระแวงแอบกลัวอยู่ทุกคนนะ โอ้ย เฮ้ย ผมโชว์โลโก้ไม่ได้นะ เป็น แบรนด์เดี๋ยวผมโดน cancel นะ อยู่ไม่ไกลชุมชนมากพี่แต่ว่าผมพี่ใหญ่บอกว่าอยากมาเจอแล้วผมก็อยากจะลองเข้ามาดูนะแล้วก็ได้อ่านคอมเมนต์จากพี่ เอฟ ซี นะว่าให้เอาแป้งเข้ามา โปะมาโปรยที่ตัวไม้นี่นะ โอ้ยดินแฉะ นี่ครับทุกคน ก็ ตอนนี้ผมก็ มาถึงยังอุ้ย พี่ครับ ผมมาใกล้ๆผมรู้สึกผมขนลุกมากนะ ดูดิ มันใหญ่มาก อุ้ย เชี่ย น้ำเด้ง เหมือนมีอะไรบางอย่างตกมา ลูกอันนี้หรือเปล่า มะเดื่อหรือเปล่าทุกคนนะมะเดื่อเต็มต้นเลยทุกคนเจอไหม นะ มะเดื่อหรือเปล่า ทุกคนนี่ ผมเข้ามาอุ้ยอุ้ยอุ้ยผีเสื้อบินมา ทุกคนแปลกมาก ผีเสื้อบินมา วนตัวผมนะพี่ๆนะตอนผมมาถึงตอไม้นี้ แปลกมากๆนะพี่ๆ เอฟ ซี แล้วมันไม่ไปไหนนะมันบินรอบๆผมมันอยู่กับผมแบบนี้ตลอดเลยนะพี่ๆ เอ้าเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ แปลกมาก เดี๋ยวผมขอกราบขอขมาตอไม้ตอนนี้ก่อนนะพี่นะใหญ่มากๆดูดิ ใหญ่จัดแล้ว เปิดกล้องหลังกัน มันก็ไม่ไปไหนพี่อยู่ดิ เนี่ยวินรอบผมไปพี่ แปลกมากๆนะ ผีเสื้อตัวนี้นะผีเสื้อดูดิ เออ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่า เราจะได้เลขอะไรหรือเปล่านะวันนี้นะ ผมก็ทำเป็นครั้งแรกนะผมไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนนะพี่ เอฟ ซี นะ อันดับแรกคือต้องกราบ กราบขอขมาตรงไม้ตรงนี้ก่อนนะ มันใหญ่มากพี่ เอฟ ซี มันใหญ่จริงๆนะ คือตั้งแต่เนี่ย ปลายเนี่ยยาวไปถึงนู่นเลยแล้วมีลำต้นที่กว้างมากพี่ดูดิ กว้างมาก กว้างจริงๆเลยพี่ แล้วมาติดตรงนี้นะติดตรงนี้เลยไปไหนไม่ได้เลยติดแงกเลยแล้วหนักมากๆ ใหญ่มากพี่ซี ดู ดูขนาดลำต้นดิ กว้างมาก ตรงกลางเป็นแอ่งมันเป็นรอยแตกไปพี่นะน้ำมันขังข้างในเหมือนเรือเลยทุกคนเลย เออสุดยอดเลย โอ้ เนื้อไม้แบบแน่นมากนะ ว้าว ขนลุกเลยอะเจอขนลุกเลยอะขนลุกมาก โอ้โหกว้างมากพี่พี่คือขึ้นไปนอนบนนี้เลยนะขอขออนุญาตนะครับ โอ้โห คนดูดิ ความกว้างนะพี่พี่นะ ว้าว ผมจะโดนดราม่าหรือเปล่าที่ผมขึ้นมาเหยียบนะ แต่ผมอยากให้พี่ๆได้เห็นชัดเจนนะว่ามันใหญ่มากๆนะ นี่ผมยังไม่ยังไม่บอกว่าเป็นต้นตะเคียนร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่นะ ผมยังไม่ถือว่าคิดว่าเป็นต้นตะเคียนร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ที่รู้คือมันยาวมันใหญ่มาก ดูอ๋อ มันเป็นชิ้นเดียวกันนะพี่พี่ เป็นชิ้นเดียวกันแต่มันแค่แตกออกพี่เจอไหม แตกออกมันใหญ่มาก เฮ้ยอะไรอ่ะ ผมตกใจ ใส่ผ้าผมคิดว่างูอะพี่พี่ อืม ตรงกลางนี่เป็นแอ่งเลยนะคนนะ มันมีสองซี่มันผ่าพี่ คือถ้าเรานั่งใช่ไหม เรานั่งแล้วเราแช่ขาสบายพี่ เอฟ ซี เนี่ย นั่งแช่ขาอย่างเงี้ยคนนะสบายเลย ใหญ่มาก ไม่เชื่ออย่าลบอย่าลบหลู่นะ ผมก็จะไม่ลบหลู่นะแล้วผมก็จะไม่ มาทำให้แบบเดือดเขาเดือดร้อนนะหรือว่าพูดอะไรไม่ดีนะผมจะไม่ปากพร่อยนะ โอเค มา เราจะมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้เลขว่าเฮ้ย เทียบสิครับผีเสื้อมันก็ยังวนวนอยู่กับผมนะพี่นะ นี่นี่นี่ เจอไหม โอ้ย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 น่ารักมาก ดู คือนางก็ไม่ไปไหนนะนางก็บินวนเวียนอยู่กับผมเนี่ย เออ โอเคทุกคน ผมไม่รู้ว่าวิธีโปะแป้งโปะอะไรยังไงนะที่เอาแป้งมาทาขอเลขเด็ดกันนะ ผมจะลองดูนะพี่นะ เจ้าผีเสื้อน้อย เจ้าเป็นอะไรหรือไม่เนี่ยเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมไม่ไปไหนเลย ฮะ วนเวียนอยู่กับผมเนี่ย ต้องการจะสื่ออะไรหรือเปล่าวะ มะเดื่อตกหรือเปล่าพี่ปี เสียงเหมือนลูกมะเดื่อนะ เสียงดังสองรอบแล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอใช้แป้งทาแล้วกันว่าจะเป็น เลขอย่างที่คนอื่นบอกกันหรือเปล่านะทุกคนนะ ไป นี่ครับ มันมีเสียง หินตกหรือเปล่าสองรอบนะ ไม่รู้มี มีคนจงใจโยนหรือเปล่านะ สองครั้งแล้วนะพี่นะ มันทากันยังไงอะ ผมก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่เคยทาด้วยว่า นั่งไป นั่งไประแวงไปนะดูซ้ายดูขวาตลอดเลย กลัวจะมี สิ่งที่ผมมองไม่เห็นมันจะขึ้นออกมานะ ต้นใหญ่มากพี่พี่ ถ้าแบบถ้ายังยืนต้นอยู่นะ ถ้ายังมีชีวิตอยู่นะน่าเป็นแบบหลายคนโอบเลยพี่ ทางนี้หรือเปล่า ผมก็ไม่เคยทาพี่ ครั้งแรกเลย เหมือนฝนจะมานะ ผมไม่รู้ว่าดูยังไง หลังจากผมทาเสร็จแล้ว ผมจะนำกล้องมาถ่ายให้ดูนะว่าพี่ๆเห็นเลขกันหรือเปล่านะ ก็คอมเมนต์เอาเองนะ ใครเห็นก็บอกต่อกันด้วยนะ มา เชื่อได้มาแล้วพี่ มันก็วินวนๆที่ผมนะ ไม่รู้ผมทำถูกหรือเปล่านะ วิธีนี้ผมก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะ คุณครับ ไม่รู้ว่าผมทำถูกป่ะนะที่ผมทำนี้ นี่ เหมือนมีคนลงมาพี่ เหมือนมีคนลงมา โอ้มาเดือดตกเลยพี่ มีคนมายิงปลาทุกคน มันมีคนมายิงปลานะทุกคนเจอไหม ทางชายคาบนต้นตะเคียนหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ ทุกคนนะผมให้ดูนะเจอเลขกันไหม ดูนะพี่ ผมก็ทำเท่าที่ผมทำได้นะผมทำไม่เป็นนะ ผมมาตามคอมเมนต์ที่พี่ เอฟ ซี คอมเมนต์มานะ ดู เจอไหมครับทุกคนเจอไหมเจออะไรไหม โอเคครับพี่ๆ ไม่รู้ว่าเมื่อสักครู่นี้ พี่ๆได้เห็นหรือว่าได้เจอเลขอะไรบ้างหรือเปล่านะ ผมก็กำลังมองอยู่นะว่าเป็นเลขอะไรทุกคน กำลังพยายามมองอยู่นะ เอ๊ะไอผีเสื้อนี่ก็ไม่ไปไหนเลยเนาะก็อยู่อย่างเงี้ย บินอยู่รอบๆผมอย่างเงี้ยแล้วสีมันสวยด้วยพี่ เนี่ยสีขาวส้มสีส้มดำๆขาวๆสวยมากๆนะสีมันนะ ดูดิ หรือนางเป็นตัวแทนของต้นตะเคียนหรือเปล่าพี่ดูดิ นางไม่ไปไหนเลยพี่อยู่กับผมอย่างเงี้ยแล้วสีนางสวยมาก โอ้โห เหมือนเขาดีใจอะไรหรือเปล่าที่เราเข้ามานะ ต้องการจะสื่ออะไรหรือเปล่าแต่ผม ไม่รับรู้หรือเปล่า ทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรคอมเมนต์ได้นะครับผมผมไม่รู้ว่า ผมเจอ เลขหรือเปล่าผมจะพยายามมองนะ อืมดูดิ เหมือนเขาอยากโชว์ตัวมากๆพี่ เหมือนเขาอยากโชว์ตัวเขาพยายามมาใกล้ๆกล้องด้วยนะเหมือนเขารู้ว่าเราถือกล้อง นะ เหมือนเขาอยากโชว์ตัวอ่ะดูดิ อ่าดูดู ทุกคนแปลกมากนะทุกคนดิ โอ้โห ฟ้าร้องดังมากทุกคน เสียงฟ้าร้องดังมาก ผมว่าเดี๋ยวอีกสักพักผมก็ต้องกลับแล้วเสียงดังนี้ผมก็กลัวฟ้าผ่านะพี่ถือกล้องนี้อันตรายมากอยู่กลางแจ้งด้วยดูดิ ให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ดูเลขอีกครั้งนะว่าเป็นเลขอะไรบ้าง เดี๋ยวจะ ฝนตกก่อนนะ เจ้าผีเสื้อเดี๋ยวข้าจะกลับแล้วแต่ข้าจะให้พี่ๆทุกคนดูเลขก่อนนะว่าเจอเลขอะไรกันบ้างนะพี่ๆนะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะพี่ๆนะ อุ้ยดูดิดูเขา ดูเขา เออ เหมือนเขาอยากจะโชว์ตัวว่าเขาอยู่มีตัวตนนะเขาอยู่ที่นี่นะหรือเปล่านะ อืมแปลกมาก มาเดี๋ยวผมให้พี่ เอฟ ซี ดูเลขเด็ดกันดีกว่า ทุกคน ทุกคนเจอเลขอะไรคอมเมนต์บอกกันได้นะ ผมก็พยายามหาดูอยู่นะพี่ๆนะ ผมทำถูกหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะขออภัยด้วยอย่าดราม่าอย่าว่ากันนะพี่ๆนะผมไม่รู้จริงๆผมครั้งแรกที่ผมทำแบบนี้นะ นะดู ฟ้าร้องดังมากพี่ๆ เจอเลขอะไรกันไหมเนาะ ดูนะทุกคนนะผมจะถ่ายไปใกล้ๆค่อยๆถ่ายเรื่อยๆนะดูนะ ผมผมกำลังหามองอยู่นะ ตรงนี้เหมือนเป็น นี่มันเลขศูนย์หรือเปล่า มันเป็นเลขเลขเลขเจ็ดเลขเก้าหรือเปล่านะ เฮ้ยแมงมุมเดินเข้ามา เฮ้ยหายไปแล้ว เจอเลขกันไหมครับ แต่ผมจะกลับบ้านนะพี่นะครั้งนี้ก็ถือว่าเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ดูนะ โอเคพี่พี่ เอาเป็นว่า ผม จะกลับแล้วนะพี่นะ กลับแล้วเพราะว่าฝนจะตกครับพี่ดูฟ้าดิ มืดครึ้มแล้วก็ใครที่โชคดีก็ขอให้ถูก แบบหนักๆนะพี่นะขอหนักๆเลยขอให้ได้จริงๆปังๆเลยนะพี่นะก็เดี๋ยวผมขอเดินทางกลับบ้านก่อนตอนนี้ฝนจะตกแล้วฟ้ามืดฟ้าร้องไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะส่วนเจ้าผีเสื้อก็บินอยู่กับผมตลอดเวลาเลยไม่ไปไหนเลยพี่ดูดิ อยู่กับผมตลอดเวลาเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวเดินทางกลับกันแล้วก็ขอให้พี่ทุกคนกดไลค์กดแชร์ผมด้วยฝากเป็นกำลังใจให้ช่องพี่แฝดด้วยแล้วก็ ดูคลิปก็อย่ากดข้ามโฆษณานะพี่นะเดี๋ยวฉันจะกลับแล้วเจ้าผีเสื้อกลับแล้วนะ ก็ ไว้เจอกันใหม่นะเดี๋ยวมาใหม่ ทุกคนถ้าทุกคนถ้าผมถูกนะผมอาจจะเข้ามาอีกนะเข้ามาทำบุญแล้วเข้ามาดูว่า เอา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 ดูเขาโอเคทุกคนไปเดี๋ยวขอเดินทางกลับก่อนนะพี่นะบ๊ายบายสวัสดีครับผม